ครับ สวัสดีครับ ผมนายชัยรัตน์บัวนาค ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านซ่าน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านซ่าน เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของกรมการพัฒนาชุมชน โดยส่งเสริมสนับสนุนให้คนในชุมชน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติทุกครัวเรือน โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้
ด้านที่หนึ่ง การส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติทุกครัวเรือน การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ดำเนินการครบทุกครัวเรือน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวอย่างน้อย สิบ ชนิด เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ทุกครัวเรือน มีการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหารในครัวเรือน เช่น ไก่ เป็ด ปลา กบ ตามสภาพพื้นที่ของแต่ละครัวเรือน มีการส่งเสริมการแปรรูปผลผลิต เพื่อถนอมอาหารในรูปแบบต่างๆ เช่น การทำปลาย่าง ปลาเกลือ ไข่เค็ม ส้มแผ่น หน่อไม้ดอง ปลาส้ม เป็นต้น การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ดำเนินการครบทุกครัวเรือน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ มีการคัดแยกขยะต้นทาง การคัดแยกขยะ ใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ การทำปุ๋ยหมักจากขยะ การทำถังขยะเปียกเพื่อลดโลกร้อน มีการจัดสุขลักษณะในบ้าน การจัดบริเวณบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค ทำให้ในหมู่บ้านสะอาดสวยงาม ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น รั้วกินได้ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับเป็นต้น มีการใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างคุ้มค่าประหยัดเกื้อกูล และการใช้พลังงานทดแทนเช่น การใช้น้ำจากการซักผ้าไปรดน้ำต้นไม้เป็นต้น การสร้างภูมิคุ้มกันของสังคม ประชาชนในหมู่บ้านมีการปฏิบัติศาสนกิจเป็นประจำ มีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเจือจานทุกครัวเรือน ประชาชนในหมู่บ้านร่วมกิจกรรมของหมู่บ้าน กิจกรรมสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมจิตอาสาทุกครัวเรือน ประชาชนในหมู่บ้าน ร่วมออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงเป็นประจำทุกครัวเรือน ด้านที่สอง การบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ มีกลไกขับเคลื่อน การบริหารจัดการชุมชน มีกลุ่มองค์กรต่างๆในหมู่บ้านดังนี้ หนึ่ง กองทุนแม่ของแผ่นดิน สอง กองทุนเงินล้าน สาม โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน สี่ โรงสีข้าวชุมชน ห้า กลุ่มผลิตน้ำแร่แม่ของแผ่นดิน หก กองทุนประชารัฐ เจ็ด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และ แปด กองทุนธนาคารข้าวเปลือก โดยกลุ่มองค์กรต่างๆ มีการคัดเลือกคณะกรรมการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบชัดเจน มีกฎระเบียบการบริหารจัดการชุมชนที่ชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษร มีการประชุมประชาชนในหมู่บ้านเป็นประจำเพื่อชี้แจงประชาสัมพันธ์ข้อราชการ รวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้รับฟังปัญหาของประชาชน มีการใช้ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการชุมชน เช่น ข้อมูลจปท กชชสองค ผ่านข้อมูล ซี ไอ เอ ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศชุมชน ได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านสารสนเทศต้นแบบ ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการจัดทำแผนชุมชน โดยคนในชุมชนมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผลประโยชน์ มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการชุมชน โดยมีการตั้งกลุ่มไลน์หมู่บ้าน เพื่อแจ้งข่าวสารและประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน ด้านที่สาม มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มอาชีพ กลุ่มโอท็อปที่เข้มแข็ง และประสบความสำเร็จ สามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนในชุมชนดังนี้ หนึ่ง โรงสีข้าวชุมชน สอง กลุ่มเลี้ยงวัว สาม กลุ่มขนมโก สี่ กลุ่มดอกอัญชัน ห้า กลุ่มแปรรูปอาหาร และ หก กลุ่มเย็บท่อผ้า มีกองทุนชุมชน ตามหลักธรรมาภิบาลดังนี้ หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สอง กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง สาม โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน สี่ กองทุนธนาคารข้าวเปลือก ห้า สถาบันการเงินชุมชน และ หก กองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยกองทุนต่างๆ มีการจัดสวัสดิการ และสาธารณประโยชน์ทุกกองทุน บ้านซ่าน หมู่ที่หนึ่ง มีกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ได้แก่ กิจกรรมธนาคารขยะกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนคัดแยกขยะ และรับบริจาคขยะที่สามารถขายได้ โดยจะรับบริจาคปีละสองครั้ง นอกจากนี้ยังได้รับบริจาคขยะจากประชาชนในตำบลและตำบลใกล้เคียงอีกด้วย เงินที่ได้จากการขายขยะ นำสมทบเข้าบัญชีกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปัจจุบันบ้านซ่านหมู่ที่หนึ่ง มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ของกรมการพัฒนาชุมชนระดับอยู่ดีกินดี
ครับตรงนี้เป็น จุดเรียนรู้นะครับ อ่าเป็นธนาคารพอเพียงให้พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาคนในชุมชนครับได้มาเรียนรู้จุดตรงนี้โดยการสนับสนุนของกรมการพัฒนาชุมชนครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในครับ ครับตรงนี้เป็นจุดสาธิตนะครับเรียนรู้ลงมาลึกๆนะครับจะมีการปลูกผักหลายๆชนิดนะครับโดยการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผัก ของจังหวัดมั่งของกรมการพัฒนาชุมชนของอำเภอศรีสำโรง นะ หลังจาก เรามาเพาะต้นกล้าแล้วเราก็แบ่งให้กับชาวบ้าน เอาไป บริหารจัดการอีกทีนึงตามครัวเรือนนะครับ เป็นจุดแบ่งเมล็ดพันธุ์ผักครับตรงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวกนกวรรณอิ่มขุนทองค่ะ ก็ ทำเกษตรอินทรีย์ผสมผสานนะคะ ก็จะมีปลูก อันนี้เป็นแตงโมอินทรีย์จะปลูกในโรงเรือนนะคะ แล้วก็จะมีปลูกเมลอน แต่รอบนี้ปลูก แตงโมค่ะ แล้วก็จะมี ปลูกผักสวนครัวที่เป็นอินทรีย์อะค่ะ ปลูกไว้กินเอง ปลูกไว้ขายเงี้ยค่ะ ก็จะมีพวกผักสลัด พวกอย่างดาวเรืองก็จะเป็นปลูกไว้ผสมอาหารไก่ค่ะ ก็ในส่วนของการเลี้ยงสัตว์ก็จะเป็นไก่ไข่อะค่ะ ก็จะเลี้ยงไว้บริโภคเองที่ส่วนที่เหลือก็ไว้จำหน่ายขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเลี้ยงแบบอินทรีย์ค่ะ จะผสมอาหารเองทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยค่ะ แล้วก็จะมีส่งลูกค้าเจ้าประจำในสุโขทัยทำขนมไว้รับประทานในครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางประเทืองพันรูปนะคะครัวเรือนต้นแบบของหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านซ่านค่ะ มีแรงบันดาลใจนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติจากในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราอะค่ะ และการอบรมของเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้าน และการจัดการตั้งธนาคารพอเพียงค่ะทำให้คนในหมู่บ้านนำเศรษฐกิจนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เป็นแบบแบบรูปธรรมค่ะ ปัจจุบันในครอบครัวทำเศรษฐกิจพอเพียงมาสามปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีหกสิบสองตอนนี้ปีหกสิบห้าเป็นพื้นที่หนึ่งไร่สามงาน เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนในหมู่บ้านค่ะ มีการปลูกผักสวนครัว และไม้ผลได้แก่ พริก ข่า ตะไคร้ มะกรูด มะนาว ชะอม พริกไทย ดีปี กะเพรา โหระพา ยี่หร่า ผักขะแยง ผักหวาน มะละกอ ขนุน หน่อไม้ ฝรั่ง มะรุม กล้วย น้อยหน่า มะยงชิด องุ่น ถั่ว งา ชมพู่ มะเฟือง มะเดื่อ มีการเลี้ยงสัตว์ในครัวเรือนได้แก่ ไก่ เป็ด ห่าน ปลาดุก ปลาสวาย ปลานิล ปลาทับทิม ปลาตะเพียน ปลายี่สก และหอยขม โดยมีการลดต้นทุน ผลิตอาหารสัตว์ด้วยตนเอง มีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรได้แก่ ทำปลาร้า ปลาเจ่า ปลาแดดเดียว ปลาย่าง ไข่เค็ม กล้วยตาก และผักดอง โดยเริ่มทำเพื่อบริโภคในครัวเรือนเป็นหลัก เหลือก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน ญาติพี่น้อง และผู้ด้อยโอกาสในชุมชน นอกจากนี้ยังมีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับเช่น ดาวเรือง บอนสีต่างๆ ไม้ฟอกอากาศ ไม้มงคลต่างๆ เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมในบริเวณบ้านและหมู่บ้านให้สวยงาม และสามารถจำหน่ายเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่ง จากการทำเศรษฐกิจพอเพียงในครัวเรือนทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น มีการแบ่งปันในชุมชน และสามารถเป็นสถานที่ศึกษาดูงานให้กับคนในชุมชน โดยมีรายได้จากการขายผักสดสวนครัวประมาณเดือนละ สามพัน บาท จากการเลี้ยงสัตว์ขายปลาสด ไข่ไก่ ไข่เป็ด เดือนละประมาณ หกพัน บาท จากการแปรรูปผลผลิตเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท จากการขายต้นไม้ดอกไม้ประดับประมาณเดือนละ สองพัน บาท รวมมีรายได้ต่อเดือนประมาณ สองหมื่น บาท
สวัสดีครับ ผมนายสมเกียรติทองมีมาผู้ประกอบการโอท็อปขนมโก๋ทองมีมาบ้านซ่านหมู่ที่หนึ่งครับ เริ่มทำขนมโก๋มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รวม สามสิบเอ็ด ปี โดยใช้ประสบการณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่น มาสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน มีการพัฒนาตนเองโดยเข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอท็อป เค บี โอ ของกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ พัฒนาแพ็กเกจให้เป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันมีขนมโก๋สองไส้ได้แก่ไส้ใบเตยและไส้มะพร้าว มีช่องทางการตลาดได้แก่การส่งจำหน่ายตามร้านค้าในจังหวัดสุโขทัย กำแพงเพชรและอุตรดิตถ์สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนประมาณเดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ